สิ่งที่เฮาต้องเฮ็ดก็คือเฮ็ดให้คนที่มักเฮามักเฮาหลายขึ้น แต่คนส่วนใหญ่กลับเฮ็ดตรงกันข้าม พยายามทุ่มเทเฮ็ดให้คนที่เกลียดหันมามักให้ได้ หรือบ่ซั้นก็เถียงเพื่อเอาชนะ อย่าพยายามเลย เสียเวลาซื่อๆ คนที่เกลียดเฮาเขาบ่ฟังอิหยังทั้งนั้น และเขาก็บ่คิดสิหันมามักเฮาดอก ทุ่มเทให้กับคนที่ฮักเฮา บ่แม่นทุ่มเทให้คนที่เกลียดเฮา บ่เข้าใจเฮา แล้วก็ต่อต้านเฮา ส่วนคนที่เฉยๆกับเฮาก็บ่ต้องไปอิหยังกับเขาดอก เพราะเฮาบ่มีตัวตนในโลกของเขาอยู่แล้ว อย่าให้เวลากับคนที่เกลียดเฮา แต่จงมอบเวลาให้กับคนที่ฮักเฮา ชีวิตมันแสนสั้น โฟกัสให้ถืกจุด จื่อไว้เด้อ กฎเหล็กของโลกใบนี้ ผู้ใดสบายใจกว่าคนนั้นชนะ ฮอดยามตกอับสิมีผู้ใดแน่อยากฮู้จักเฮา เจ้าเคยฮู้จักคนมาหลายปานใด ถ้าฮู้จักคนหลายคักหลายแน่ เคยลองถามเจ้าของบ่ว่า ยามตกอับมีไผแน่ยื่นมือเข้ามาซ่อย ยามเฮาตกอับ เจ้าคิดว่าสิมีคนที่อยากฮู้จักเฮาอีหลีเหลืออยู่จักคน คนที่ซ่อยเฮา คนที่ยังเป็นหมู่ แล้วก็อยู่เคียงข้างกันมันสิมีจักคน อย่าบอกว่าเฮามีคนฮักบักหลาย ในตอนที่ชีวิตสุขสบาย ยามเฮามีปัญหาก็บ่ได้แน่เสมอไปว่า เขาที่เฮาบอกฮู้จักสิยื่นมือเข้ามาซ่อยแบบใด จื่อไว้เด้อ สิ่งที่หลงเหลือในอดีต บ่แม่นทรัพย์สินเงินทอง บ่แม่นรูปโฉมความงาม แต่มันคือความจริงใจ คืนผันวันผ่านอาจบ่ผูกพัน บ่ควรฮู้จักแต่หน้า แต่ควรฮู้ใจ อยู่ให้เป็นในสังคมที่เต็มไปด้วยกลเกม อย่าเปิดไพ่ให้เขาเห็นเบิด อย่าให้ใจคนอื่นเกินไป เพราะบางเทื่อคนที่ยิ้มใส่เฮาในมื้อนี้ อาจเป็นคนที่ซ้ำเติมตอนล้ม ระยะห่างบางเทื่อสำคัญกว่าความใกล้ชิด ประสบการณ์สิสอนให้เฮาเลือกคบคน แล้วก็ฮู้ว่าคนแบบใดควรปล่อยผ่าน คนบางคนสิเผยธาตุแท้ก็ตอนที่เฮาล้มนั่นละ เพราะมิตรแท้กับศัตรูบางเทื่อก็อยู่ในกลุ่มเดียวกัน เบิ่งให้ออก คิดก่อนให้ใจ วางโตให้พอดี อย่าคาดหวังว่าผู้ใดสิดีกับเฮาตลอดไป โลกบ่ได้สอนให้เฮาใจฮ้าย แต่โลกสอนให้เฮาระวังโต บางคนก็ดีกับเฮาอีหลี บางคนก็ดีต่อหน้า บางคนก็ดีแต่เอาเฮาไปนินทาลับหลัง บางคนก็ถ่าแต่อิจฉาเฮา หน้าที่ของเฮาแค่รักษาคนดีๆเอาไว้ ส่วนคนอื่นก็แค่ผ่านเข้ามาในชีวิต แค่ช่วงเวลาหนึ่งเท่านั้นละ อย่าคาดหวังอิหยังหลายกับความจริงของคน ในโลกที่เต็มไปด้วยผลประโยชน์และภาพลวงตา อย่าหวังว่าซุคนสิจริงใจกับเฮา เฮาอาจสิบ่เคยทำร้ายไผ แต่ก็บ่ได้แปลว่าคนอื่นสิบ่ทำร้ายเฮาเด้ เฮาบ่เคยแทงข้างหลังคนอื่น แต่บ่ได้หมายความว่าสิบ่มีคนมาแทงข้างหลังเฮายามเผลอ อยู่ให้เป็นในสังคมที่เต็มไปด้วยกลเกม อย่าเปิดไพ่ให้เขาเห็นเบิด อย่าให้ใจคนอื่นเกินไป เพราะบางเทื่อคนที่ยิ้มใส่เฮาในมื้อนี้ อาจเป็นคนที่ซ้ำเติมตอนล้ม